สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มกับสิพาพี่น้องนี่ค่ะลวกข้าวปุ้นเนาะค่ะข้าวปุ้นสาวเฉิ่มค่ะ อันนี้เป็นข้าวกล้องนะคะแล้วก็จะมีสีม่วงเป็นข้าวไรเบอรี่แล้วก็สีขาวข้าวหอมมะลิค่ะนะตั้งน้ำตั้งน้ำเดือดๆก่อนค่ะ อันนี้สาวเฉิ่มสิลวกเครื่องห่อนะคะ นี่ขอห่อหนึ่งก็จะได้ประมาณสองกรัมนะคะเป็นเส้นแห้งนี่สองกรัมแต่ว่าบัดลวกออกมาแล้วก็จะได้ประมาณโลนึงค่ะ
อืม
นี่ค่ะเดือดๆทั้งสิ้นเราเอาลงไปนะคะต้มไว้ประมาณเส้นอ่อนกะสิประมาณคิดว่าหานาทีได้อยู่เนาะเธอเนาะหานาทีซะค่ะ
แม่นครับ
มาได้แล้วนะปิดแก๊สเลย นี่หูเส้นงามนี่พี่น้องแล้วก็เตรียมน้ำเนาะค่ะน้ำเย็น น้ำเย็นเตรียมไว้แซ่นี่พี่น้องนี่ปุ๊บ บึ๊บ ชึบนี่สิพอดีกินเลยค่ะเบื้องเส้นพี่น้อง เส้นนุ่ม สามารถสั่งซื้อกับสาวเฉิ่มได้เลยนะค่ะตัวนี้นะข้าวปุ้นแบรนด์สาวเฉิมนี่แหละค่ะ ห่อละสามสิบห้าบาทมีสามสีเนาะค่ะไปค่ะไปตัดจัดเมนูเด็ดๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสาวเฉิมนะค่ะมาบัดนี้ค่ะลวกข้าวปุ้นเสร็จแล้วสิพาตำบักหุ่ง อืม บักหุ่งจากต้นค่ะบักพริกเลยกำหนึ่งเลย ตำเลยเด้อค่ะ แทงโคกค่ะพี่น้องเบื้องน้ำ คือสิมืดเนาะแต่แสบปะเธอ เห็นบักพริกซื้อกับเป็นแต่แสบจนเสริมว่า เรียบร้อย ทำแล้วมันบ่ค่ะนี่ ขันมักผู้ใดมักปูดิบเนาะพี่น้องปูหลายหลาย ปูมีอยู่ค่ะตะวันโอ้ย อืม ประกอบค่ะ <coughs> หนึ่ง ใส่ไปสองหน่วยเลยประกอบ แล้วใส่ประกอบแล้วใส่ส่วนใส่บางน้ำไหลเพราะมักสมไหล ชูรสค่ะ มีมือหนึ่งเสริมมาย้อนเบิ้งเสริมลืมใส่อันเป่งนัวอีหลี
แซ่บคือเก่านั่นติ
แซ่บคือเก่าเนาะน้ำปลาแดกแซ่บ
<laughs>
<laughs> น้ำปลาแดกแซ่บโฆษณาอีกกันพี่น้องนี่น้ำปลาแดกเด้อค่ะน้ำปลาแดกสาวเฉิม น้ำปลาอีกน้อยหนึ่งในหูดำรสต่ำร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์น้ำปลาเลยเด้แต่ว่าเสริมมันลึงมือ ลึงเป็นลึงมือ จองค่ะ ให้ประกอบเข้าไปนี่เพิ่นสีดำสีนี่ อ้วรั่วเข้ากันแล้วเด้ค่ะหอมประกอบนี่ เบิ่งตะเครื่อง สมัครตำหุ่งสูตรนี้เด้อค่ะ เพื่อนคนเบิ่งก็เอาบักหุ่งลงก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องแต่เสริมมักแบบสูตรนี้ น้ำลายแตก อืมเบิ่งพี่น้องกูนะ อืม นะค่ะ
ตักครับพี่น้อง
ตักกันนะค่ะ อืม เห็นปะถ้าเสริมตำหุ่งนะคะต้องเป็นอีหลีเด้บ่มีน้ำเลย <laughs> ไหนอุดมตำหุ่งนี่น้ำเจงเลง อืมสิแม่นอีหลีบ่เถอะ ตำบักหุ่งบ่มีน้ำเพิ่นว่าประหยัดขี้ที่เป็นสั่นเพิ่นว่าเอ้าประหยัดกับประหยัดเนาะเธอเนาะ
อืมไป
แซ่บๆค่ะ
ครับ
มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ มีตำบักหุ่งทอดน่องไก่ตีนไก่แล้วก็ข้าวปุ้นแค่นี้ล่ะค่ะนี่
นี่ครับ
แล้วก็นี่เฮาแซ่บๆ
ยังเถอะสมเด็จเหรอ
ต้มเห็ดค่ะ <laughs> ต้มเห็ดแซ่บๆค่ะต้มเห็ดป่า มือมันบ่เนี่ย แกะทั้งทีเลย อืมเล็บก็มีเธอ
เออ
บ่บ่บ่มันไม่ได้แกะตรงรูปนี้ดิเอาหม้อนี่ยังนี่นะ เบิ่งเบิ่ง
นี่
แกะออกเนี่ย ต้มเห็ดกันค่ะใส่นี่น้ำกันเนาะ ต้มเห็ดป่าค่ะที่เขาเห็ดแซ่บๆแหละ
ตำหูครับพี่น้องกับผักกระท้อง
เอาบางน้ำมาบีบเกลือใส่หน่อยนึงก็ได้นะเซ่
หืม
ถ้าว่ากินแบบนัวๆก็ได้บ้าใส่ก็ได้เถอะ แบบดี อืม สมเห็ด สมปลาน้อยกับสมนั่นก็เอาไว้กินก่อน อืมชึบ เลย มาค่ะกินข้าวน้ำกันแซ่บๆค่ะ อืม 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 นัว
อืมผักกระท้อง
อืม อืม กระบอกน้ำครับ อืม พ่อกับแม่กับบันตะเบนเลยเด้อค่ะ มาแบบนี้ มันอ่อนเดียว ผักบุ้งค่ะ หวานนี่นะบักกอกตัวนี้เนาะเนาะ ไม่รวยอยู่แต่ว่าส้มส้ม
นี่ขนมไม่ใส่เนี่ย
อืม
ต้นเนี่ย
เอ้า ทำไมเขาเก็บอ่ะ
มันเก็บไปแล้ว
อืม
นี่แม่เอามาจ้ะ แม่เอามาจะใช่ป่ะแม่วันน่ะ
ก็เลยกับความนี้เยอะเลยเนี่ยมันเริ่มสุกละ
เนี่ยเขาไม่หยิบป่ะ
อ่า
มันหยิบเอาเนาะ
อืม
อืม ผักกระท้องสับ จังเขากันเลยเชียว
อืม แล้วค่ะมาแล้วค่ะ หิวข้าวพร้อมแล้วค่ะ <laughs> แล้วเสริมกับน้ำดำเนาะค่ะ ขาดตกบกพร่องตรงใดก็ต้องขอโทษพี่น้องอีหลีเด้อค่ะเพราะว่า ถึงจะซ่องมาได้ขนาดนี้ก็ ไอ้อีหยังก็ล่ะพูดนะ ฝีมือคนอหย่างกันเสือกกับทอเก้าน่ะพี่น้อง
เฮ้ยก็ตลอดครับพี่น้อง
อืม เมื่อพี่น้องผู้ยังคนเพิ่นกะ ยังอยู่น้ำสะสมมือกะ ส่งกำลังใจมา
แต่วัตถุดิบ
แล้วเสริมกับ
แต่วัตถุดิบของพวกใครมีครับ
อืม เพิ่นก็บอกว่าติดตามตั้งแต่พันคน บ่น่าเชื่อว่า ปีนึง ปีกว่าๆผู้ติดตามจะขึ้นนะฮะ ขึ้นโดยพี่น้องทุกท่านเลยค่ะ ผสมกับทำหน้าที่ของเจ้าของให้เต็มที่ ยอดซับยอดยังขึ้นกับย้อนพี่น้อง เออขอขอบพระคุณหลายๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ
กับครอบครัวกับพ่อได้อยู่ได้กิน พ่อแม่ขาดเหลือหยัง นี่หยังที่จะค่านั่นแหละเพราะเดี๋ยวให้พ่อแม่เปิดหูเปิดตาได้ใต้น้ำ เพราะสำหรับสะสมกับแม่ผู้ดำแบบไม่ได้ยาก นะ
ไม่ยากครับ
คือเสือตัวนี้เขากันนุ่งมาจากปีแล้วพวกเนี่ย ถ้าเป็นพี่น้องมา เครื่องเต้นกอกเต้นไก่แล้วเสือมันสิกะ บ่มีอหย่างค่ะไม่ได้ซื้ออีหลี
ว่าใครจะแจ้งเขาใจป่า
แล้วไปซื้อกับมิซะโคหลน
เขาแจ้งไปก็ไปขูดน้ำครับ
โคหลน เป็นครีมเป็นหยังสิกะ คันสิใส่น่ะหลายเด้อพี่น้องพี่น้องเพิ่นเพิ่นฮักเพิ่นเมตตาเพิ่นก็ส่งของขวัญมาให้น่ะหลายเนาะเธอเนาะ
แม่ ให้เสือก็เก้าไปเสีย สมมติเขาจะไป ไปคลิปแล้วมันใช้เสือไม่ไป
<laughs>
คลิปหน้าก็ ไปยึดป้ายอีกใช่ไหม
อันนี้พี่น้องไม่ได้เว้าเด้อเหรอ
แม่นถึงบอกพี่น้องฟัง
แต่ว่าหมายถึงว่าหมดสะสมน่ะประหยัดเนาะค่ะ นั่นแหละที่บ่จำเป็นต้องแบบนั่นก็บ่บ่ซื้อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งของมันแบบว่าเวลา แล้วแต่คลิปจริงๆนะ
แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองจ้ะค่ะพี่น้อง ครอบครัวก็ถือว่าได้ใช้ได้อยู่นำกันเนาะ
แม่น นั่งอยู่ดีคิดเขาป้ากะปึ๊บไปเขาป้า
คือเสาหลักนั่นล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นในฐานะลูกไผ่ก็สิ เบิ่งเพิ่นให้ดีที่สุดเนาะ
อืมสื่อสารดีใจอ่ะ ตายเห็นหุ่งดีอ่ะ
อืม เรื่องพ่อตาเด้อค่ะพ่อตาเห็นหุ่งดีแล้วเด้อค่ะเหลืออีกข้างหนึ่งบัดนี้ค่ะ
โอ้ของยางไร้ตาเพิ่นยางไปยางมาไร้ตาเพิ่นว่า
มันยังบ่ชินเลย พ่อตาเราบอด มองบ่เห็นไปตั้งหลายเดือนแม่นบ่
อืม แล้วก็มีความหวังอ่ะมีความหวังได้อีหลีอ่ะ
อืม มีความหวัง คันแม่นเลายอมไปแต่ทีแรกแรกหั้นเนาะ
เราบอกเราไปโรงพยาบาลเด้อเราบอกเลย
อืม
เราหลาไปตอนเราเก็บทองนะ
นั่นล่ะ
ทีนี้ก็จะพามาเขาก่อน
ผู้เฒ่าโบราณนี่เพิ่นบ่ค่อยมักโรงบาลอีหลีเดะ
นั่น เขาบอก
ซึ่งเป็นเรื่องบ่บ่แม่นเรื่องดีเด้อค่ะ
จังไหนก็จะพามา
สาวเสริมเนี่ย ผู้หนึ่ง
แล้วว่าเราเก็บมัน หมอแทงหลายคน
เป็นนั่นเป็นนี่สาวเสริมก็บ่ไป บ่แม่นแบบอย่างที่ดีเดะ
อืมแซ่บๆไปลองชิมไหม ขอนี้ดีดิ ผักทอง
อืม
ที่เหมือนกินเผ็ดเลย
แซ่บต้มเห็ด พี่น้องเพิ่นว่าอยู่เดะ นางหูดำอืม เริ่มกินเผ็ดได้แล้ว
ก็
กินไปกินมาติคิดอยากเผ็ดบ่บัด
คืออยาก คืออยากนะ
แล้วก็เลยกินได้หน่อยเดียวนั่นล่ะค่ะ บ่อยากให้เลากินนำดอก กินเผ็ดก็บ่แม่นว่าสิดี
บ้าน เขาห้องเขาอะไรเหรอ ก็กระหาย
แซ่บต้มเห็ด <laughs> หมด
อืมเป็นเรียบ
บ่อยากตักอีกซื่อ
แล้วเผาท้องเลยนะ
ๆ หือ
เผาท้อง เดี๋ยวปะ
อืม ฉันยอมเธอเลยล่ะฉันกินผักผักกะท้องกับตำบักหุ่งบ่เป็น เธอกินได้เสย
จับ
แม่นบ่ นี่ข้าวปุ้นกันนะบัดนี้ อืมอืมขอบคุณพี่น้อง กินกับข้าวว่าเป็นเนี่ยค่ะกินกับปุ้นกับข้าวว่าเป็น ผู้ลำคนเพิ่น กินกับปุ้นกินแกงจืดกับข้าวเป็น อืม เป็นน้ำปลาหรือเปล่า
หึ
น้ำปลาหรือเปล่าเนื้อเก็บแบบ
บ้าเนี่ยแหละเก็บละเอาปะ เอาอยู่ปะ
เนี่ย
น้ำปลา
อืมอันนี้ อดอดไปแหละ
อืม มึงแซ่บ
มันกินกับปุ้นต้องใส่น้ำปลา อืม อืม
อืม จับ
แซ่บปะ
จับจับ
แซ่บอีหลีเนาะ นี่แหละขั้นต่ำหลายมัน อันนี้นะต่ำพอดี เครื่องหลาย เครื่องแซ่บ อืม
อืม
แซ่บอีหลีอีหลอ อืม อันปุ่นเหนียวคัก อืม อืม
อืมจับ เอาเนื้อ
อืม เผ็ดพี่น้อง น้ำปลาแดกเขากับประกอบให้เขากันเนาะ แต่ว่าเหลือ ตำออกมาน้ำใสปิ้งเลยพี่น้อง แดงยิ่งครึ่งดำปื้มๆบอกว่าจังไดนะ บอกว่าเถอะ ถึงไหมครับ อืมอืม หมดกัน อืม
อืมแซ่บแต่หมู
แซ่บสุด
แซ่บปากกาทองนะ
ๆกู
ชอบกินนี่แม่ไปกิน
สุดๆพี่น้องข้าวปุ้นกับเมิดค่ะ ตำหุ่งกับแซ่บไปนะ
อืม เนื้อสาว
คลิปนี้เนาะค่ะส่วนกสิขอฝากไว้สักนิดเลยนะค่ะฝากพี่น้องไว้น้ำเลยนะค่ะกับ ข้าวปุ้นเนาะค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะห่อละสามสิบห้าบาทเนาะค่ะ มีสามสีกับสีขาวสีม่วงแล้วก็สีขาวกล่องเนาะค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าเนาะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะค่ะซอยอุดหนุนสาวเฉิมกับต้องขอขอบพระคุณหลายๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆนะครับ
อืมอิ่ม คลิปนี้ก็สิขอเอาไว้สักนิดละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ